สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว Benz W123 Coupe นะครับ เครื่อง 1J ฝาขาวนะครับ เกียร์ออโต้ พัดลมไฟฟ้า 2 ตัวนะครับ ติดแก๊สแต่ไม่ได้ใช้นะครับ ถ้าใช้แก๊สต้องไปไล่นะครับ น้ำมันอยู่นะครับ น้ำมันล้วนวิ่งดีครับ สีตามนี้เลยครับ อันนี้เริ่มมีปูดมีอะไรบ้างนะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ ไฟเลี้ยวไฟถอยผ่ามาแต่ดัง ชุดสีตามนี้เลยครับ มีริ้วมีรอยบ้างนะครับ รถเก่า 30-40 ปีแล้วนะครับ กระจกขึ้นสุดลงสุดทุกบานนะครับ คู่หน้าไฟฟ้า แอร์เย็นครับ เกจ์น้ำมันใช้ได้ เกจ์ความร้อนใช้ได้ นาฬิกาเดิน ไฟหน้าปัดติดนะครับ เข็มไมล์กับวัดน้ำมันเครื่องไม่ขึ้นนะครับ ต้องไปเช็คเอานะครับผม
จะคอยตอบกันวันพรุ่ง
ใช้ได้หมดนะครับ กระจกนะครับ
เช้าเช้าของคุณมันนี่จำไว้ให้ดีคืนนี้
แอร์เย็นนะครับ เพลงดังครับผม ภายในครับ ภายใน เก๊ะหน้าไม่มีนะครับ เบาะคู่หน้าน่าจะไม่เดิมนะครับ แต่ไม่มีขาดนะครับ
เข็ดเหลือดีจบที่ความรัก
แผงประตูสวยครับ
เบื่อนัก
แผงประตูเดิม
ลาแล้วความรักลาก่อนสาบแสนไกล
เบาะเดิมครับ ไม่มีขาดนะครับ
เอื้อมรักไม่แน่นอนกามเทพกล่อนแสนปลิ้นปล้อนหลอกล้อนใจ เทพพิเรนชอบเป็นสื่อรัก
กระจกไฟฟ้าขึ้นสุดลงสุดนะครับ
ชั่วนักช่างสรรความรักไม่ แกล้งชักนำกามเทพใจร้าย
ปัดน้ำฝนใช้ได้นะครับ
หารักลวงมาให้หลอนหลอกได้กลัวใจ
สนใจก็ 0627899009 นะครับ ดูรถนครปฐมทะเบียนชุดโอนครบถ้วนนะครับ ภาษีเพิ่งขาดไปวันที่ 31 เดือนที่แล้วนี่เองนะคะ ถ้ายังไงก็ลองต่อรองดูครับ ขอบคุณมากครับ